เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Morimens นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมารีวิวเกมนะครับ แล้วก็ขออนุญาตแจก tier ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอขึ้นก่อนเลย พอเพื่อนๆเข้ามาเล่นเนี่ยเกมมีภาษาไทยนะครับ กดตรงซ้ายกลางเสร็จแล้วกดภาษานะครับ ปรับภาษาเป็นภาษาไทยได้นะครับ ปรับเสียงได้เสียงมันค่อนข้างดังนะครับ รหัสแลกเปลี่ยนตอนนี้ยังหาโค้ดไม่เจอ เดี๋ยวมีโค้ดเดี๋ยวมาทิ้งให้ ส่วนการ re ID หาไม่เจอครับ กดออกจากเกมแล้วมันเข้าไปในศูนย์นะมันเป็นภาษาจีนนะหมีก็ไม่ค่อยกล้ากดเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าใครรู้วิธี re ID ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดกาชากดซ้ายล่างกดคำว่าตีนตีนจริงเหรอวะเนี่ย มันทีนหรือทีนวะ มันเขียนตีนนะ งงเหมือนกัน ตอเต่าหรือดอเด็กมันนั่นน่ะตอเต่าไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นน้องผู้หญิงคนนี้อยู่แค่ tier B เองครับ เพราะนั้นตัวละครที่ต้องเปิดก็คือเอาตัวบนนะครับ แต่ตัวผู้หญิงคนนี้หมีหาไม่เจอ น่าจะเป็นตัวใหม่ตอนโค้ด beta ไม่มีนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ คิดว่าตัวนี้น่าจะ โอ้โห rate โหดเหมือนกันนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไป ทุกครั้งที่เราปลุก5จะ SR ขึ้นไป ไม่มีแววเลยนะเนี่ย อ้าว มันขึ้นมาแบบนี้ อย่างนี้มัน ปกติมันไม่ขึ้นแบบนี้นี่หว่า ใช่ปะ ความเข้าใจความโลภ เดี๋ยวนะมีชักงงๆแล้ว ทำไมมันเปิดแล้วมาได้การ์ดวะ อ๋อ แล้วอะไรตุ๊กตา อีกทีครับ แจกเยอะนะเนี่ย หมีเพิ่งเห็นมัน โอ้โห มันใช้ซ้ายหรือขวา เดี๋ยวมีขออนุญาตดูสักนิดนึงนะ อ้าว ได้ตัวทองมาแล้วครับ แพนเดียด้วย ขออนุญาตส่องแป๊บนึงนะ ทุนคุณว่าน้องอยู่ tier บนๆนะครับ อ๋อ ไม่บนนี่หว่า โอ้ หน้าตาเกมนี้แม่งดูอย่างยากเลย หน้าขาวแต่ว่าผมเป็นชมพูนิดนึงนะครับ แพนเดีย ไม่เห็นอยู่ใน tier เลยอะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตู้นี้แล้วกันครับ ลองดู เห็นมัน เอ้า ไอตัวแพนเดียที่หมีได้มันอยู่หน้าตู้เลยแล้วนั่นน่ะ อ๋อ นี่เลือกได้ด้วยว่ะ อ๋อนี่เปิดการ์ด เราไม่เอาการ์ด เอาตัวมาเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยดิ เอ้า ไอตัวนี้มัน tier S S S เลยนะ C cut นะตะกี้หมีได้เหรอ โอ้ สบายเลยครับอย่างงี้ เนี่ย C cut อ่ะ อันนี้ S S เลยครับ ส่วนแพนเดียหาไม่ได้อ่ะ เห็นไม่เห็นน้องว่าน้องอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ เจอแล้วอยู่แค่ rank C เอง ไอเราก็ไปมองข้างบนก่อนนะโถเอ้ย มองสูงก็อย่างเงี้ยนะ อย่างน้อยเราได้ตัวแบกมาตัวหนึ่งนะครับที่ S S เอ้ยแต่มันแจกหรือเปล่าวะเนี่ยหมีไม่แน่ใจว่ะจำได้ว่าตอนโค้ด beta หมีก็ได้นะน่าจะแจกหรือเปล่า โอ้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปสุ่มหาตัว S ข้างบนครับ น้องดอกกุหลาบกับน้องหัวขาวอะผู้หญิงอะแล้วก็พี่ผู้ชายนะครับ ตัวกลาง ผู้ชายอยู่ tier หน้าตามันคล้ายๆกันมันดูยากมากเลยอะอ๋อ น่าจะตัวข้างบนป่าวะไม่แน่ใจว่ะ นอตลีล่าผู้หญิงใส่หมวกดำ อยู่ข้างล่างเลยนี่หว่า อ๋อ อยู่ tier B เซิร์ฟมาตัวตรงนี้ไปดิงั้นเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดข้างบนแล้วกัน เพราะว่าส่วนใหญ่นะ ไอตัว limited มันมักจะอยู่ข้างบนเสมอนะครับ ก็มันก็น่าจะต้องแบบมีความสามารถที่แข็งแกร่ง ถามว่าเกมนี้ถ้า จำเป็นต้องมีตัวเทพแล้วเล่นได้ไหม คือหมีจะบอกว่าตอน closed beta มันไม่ได้แจกแบบนี้เลยหมีใช้ตัวธรรมดาที่เขาแจกอ่ะ มันก็เล่นผ่านด่านง่ายนะครับ เกมแนวเป็นสไตล์ Revenge 1999 นะครับ เป็นแนว turn based ก็ตอนนั้นหมีก็ทำไกด์นะหมีสำหรับหมีว่าสนุก เอาแล้วแต่เพื่อนๆอ่ะ <laughs> อะไรวะแพนเดียอีกแล้ว ตัวทองแม่งตั้งเยอะอะไรวะ ปวดหัวจริงๆเลย จะมีโอกาสได้ไหม ถ้าเปิดก็เปิดตู้หนึ่งลุ้นกว่าครับ ตู้สองมันออกมาน้องอยู่แค่ tier B เอง น้องแม่มดใส่หมวกอะ ปก60 ครั้งเลยเหรอวะ เขาแจกเยอะนะเนี่ย มีนับที่200 โลได้อะ แต่ก็เกลือแน่นอนนะครับ คือพยายามแบบกดเปิดให้ได้ตัว tier S อะเอาตัว tier S ให้ได้เพิ่มอีกสักตัว2ตัวแค่นี้ก็สบายนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเล่นนะครับ แจกเยอะก็ดีครับ บางเกมส่วนใหญ่10 โลอะไรเงี้ย20 โลนี้แม่ง100 โลเลยอะ โอ้มันจะออกไปวะเนี่ยกู มีโอกาสไหม อ้าวได้แล้วได้น้องได้น้องแล้วครับน้องชื่ออะไรวะ ทีดินน้องชื่อทีดินนะครับ ไม่อยู่ใน tier ไม่อยู่ใน tier ครับ แต่ว่าหมีว่าเก่งโคตร น้องเป็นโล่เหรอ ออกประเภทป้องกันอ๋อนี้เป็นสายสนับสนุนครับเราต้องหา damage เราต้องหา damage นะครับโอเคเดี๋ยวหมีเปิดต่อแต่ของหมีสำหรับหมีแค่นี้หมีก็เล่นได้ไม่ซีอยู่แล้ว ตู้นี้มันมีตัวไหนเก่งบ้างวะเอาเปิดไป คงไม่ใช่แพนเดียอีกนะแพนเดีย2ตัวแล้วเนี่ย เอ้ย นิมเฟียหมวกโอ้โห นิมเฟียแค่ tier B เองอะ เราก็นึกว่าจะดี ไม่เป็นไรครับเขาแจกเยอะเปิดเรื่อยๆเลยครับ อันนี้จะหมดแล้วอีก25 โลจบแล้ว ก็ถือว่าเป็นเกมที่แจกเยอะมากนะรวมๆนี่เปิดมันมือเลยอะ100 กว่าโลอะ หมดแล้วมั้งอะหมี กดไปครับ อ้าวเติมเงินแล้วหมดกัน อ๋อเงินมันใช้เป็นเงินเติมแล้วไม่ได้แล้วอย่างงี้ โอเคแล้วเดี๋ยวหมีไปรีวิวเกมให้ดูดีกว่าครับจริงๆโอ้โหเราได้ตัว S 2ตัวคือมันก็เล่นได้แล้ว แต่พี่ผมชมพูน่าจะแจกนะน่าจะแจกไอ้ตัวเนี้ยไอ้ซีคัสเนี่ย จำได้ว่าเป็นแทงที่โคตรเก่ง เกมไม่มีอะไรเลยครับก็แค่อัพเลเวล ปลด status ต่างๆเขานะครับ ก็จะเล่นได้เลย แจกอย่างเยอะเลยเอ้า7เองวะ ตุ๊กตา ตุ๊กตาตุ๊กตา หมดแล้ว โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวมีไปรีวิวให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันก็ ธีมแนว Olivers 1999 นะครับค่อนข้างสนุกนะ ถ้าใครชอบ turn-based ตัวละครแบบ ธีมยุโรปอ่ะน่าจะชอบนะ น่าจะชอบนะครับลองดู หาวิธีรีไอดีไม่เจอเหมือนกันต้องขออภัยเนี่ย การสืบสวนแปลว่าไม่ได้สู้อ้าวสู้เว้ย จัดทีมให้ผมหน่อยครับ เขาถามเราจะเอาทีมไหนข้างล่างเลยแบบไม่ต้องคิด อ้าวทำไมมันติ๊กไม่ได้วะ อ๋อ โหนึกว่าจะจัดให้ไอเราเอานี่ นี่ตัวที่เราเปิดได้เป็นตัวระดับ สีทองหมดเลยครับ ลุยเอ้ยมันใส่การ์ดได้ลืมเลยว่ะกดลุยไปแล้วอะ ไม่เป็นไรครับ เชื่อมั่นในพลัง นี่ก็จำวิธีเล่นไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นมา2 เดือนแล้วมั้ง เกมก็เป็นการเอาการ์ดครับเล่นการ์ดเราต้องไปดูท่าการ์ดของแต่ละตัวก่อนว่ามันทำอะไรเราจับสามารถแบบเอาการ์ดมาผสมได้เป็นขั้น1ขั้น2อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีกระตุกจังเลยวะ ของขวัญจาก ครับมาขอรีวิวสตาร์หนึ่งจะไปละ เปิดของขวัญอะไรครับ ขออนุญาตรีวิวระบบต่อสู้นะครับ มันก็จะมีการ์ดให้เราเลือกเห็นไหมครับ1 2 2 2อะไรเงี้ยแต่ละเลขมันก็จะมีความสามารถที่ต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่อันนี้น้องซับโอ้ค้างนะครับขออภัยนะครับ เกมเพิ่งเปิดอาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นซับครับไหนลองดูหน่อยสิอ๋อมีให้เราเลือกคำสาป เหมือนเป็นลด ค่าดาวมันนะครับอีกฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เพิ่มความเสียหาย ดีครับลดหน่อย อู้ค้างจริงนะเนี่ย จริงๆด่านแรกๆเราไม่ต้องคิดอะไรมากก็ได้ครับเราเอาตัวโจมตีลงไปตีมันทีสองทีอุ้ยมีหนวดปลาหมึกมาช่วยครับโหหนวดแรงอย่างแรงเลย มีไม่แน่ใจว่าหนวดของใครเหมือนกันนะแต่รู้ว่าเป็นฝ่ายเราอะน่าจะเป็นบัฟที่มันอยู่ตรงเลข11อะตรงซ้ายบนนะครับ มาเจอพี่แท้งหน่อยครับตัวแจกนี่โอ้โหหอกอย่างรอเลย ใช้หน้าการต่อสู้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็นการรีวิวเกมนะครับ Morimens นะครับเพื่อนๆก็ลองสามารถดาวน์โหลดได้มีภาษาไทยโหลดทั้ง iOS และ Android ได้นะครับก็พยายามเลี้ยงได้ตัว TS ข้างบนสักตัว2ตัวเพราะว่าเรามีพี่ผู้ชายหัวชมพูเป็นแทงให้อยู่แล้วนะครับค่อนข้างเก่งมากนะครับ เกมก็จะแบบเป็นฉากๆนี้ไปเรื่อยๆนะมันจะมีอ่านเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ขอให้คนเล่นเกมมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ